เรื่องย่อละคร ห้องสุดท้าย หมายเลข6เป็นเรื่องราวของเพียงรัก หญิงสาวผู้มีสัมผัสที่6หลานสาวของเจ้าของแมนชั่นรัตติกาล ที่ได้รับมอบหมาย ให้มาดูแลแมนชั่นแทนป้าของเธอ จนทำให้เธอได้พบกับกาย อดีตคนรักเก่า และเบล แฟนของกาย ที่รักและดูแลกายทุกอย่าง ทันทีที่เพียงรักเจอเบล เธอก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่ดึงดูดให้ต้องหาทางพิสูจน์ จนในที่สุด เพียงรักก็รู้ว่า แท้จริงแล้วเบลไม่ใช่คน แต่เป็นเพียงวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน เพราะยังคงยึดติดกับคนรัก เพียงรักพยายามบอกให้กายรู้ความจริง จนสร้างความไม่พอใจให้เบลเป็นอย่างมาก เพราะเธอคิดว่า เพียงรักจะมาแย่งกายไปจากเธอ งานนี้เรื่องราว รักสามเศร้า ระหว่างคนกับวิญญาณจึงบังเกิดขึ้น สุดท้ายจะลงเอยอย่างไร ร่วมหาคำตอบได้ในละคร ห้องสุดท้าย หมายเลข6ทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน 31 เริ่มออกอากาศวันแรก 20 กรกฎาคม 2564